สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราลองมาเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะกับเกม Apex Girls นะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเปิดเป็นช่วง Beta Test นะครับใน สโตร์นอกนะครับโอ้ถือว่าเกมนี้น่าเล่นมากเลยนะ เพลงก็เพราะนะ ภาพก็สวยนะครับ มีเหล่าสาวๆแล้วก็มีหุ่นยนต์ด้วยนะ โอเค ตอนนี้มีเซิร์ฟให้ทดสอบอยู่ก็คือเซิร์ฟ Beta Test 2นะครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ โหดูภาพซะก่อน อย่างอลังอ่ะ
オーロラ歴119年、
เกมจะมีคำอธิบายภาษาอังกฤษนะครับ
巨大な遺跡が現れ、
แล้วก็
旧世界のすべてが
เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นนะครับก็จะพูดถึงเรื่อง
再会と呼ばれる怪物たちに滅ぼされた。
ไอ้เจ้าพวก machine นะมันบุกเข้ามาเพื่อทำลาย
生き残った人々は廃墟の上にシェルターを建て、
มวลมนุษยชาตินะครับ
再会の陰に隠れていた。
เดี๋ยวเราก็ต้องมีหุ่นยนต์ไปสู้มาแบบนี้
ある日、再会のコアを自分に移植することに成功した人が現れた。
ตรงนี้เราสามารถ skip หรือว่าดูเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ
ついに人類は精霊という
โอ้นี่ไงที่เขาเรียกว่า Stellaris
再会に逆らえる力を手に入れた。
เป็นเหมือนมนุษย์ดัดแปลงเหรอเราสาวๆไปสู้
高い壁の陰は精霊の力もあり、人々はシェルターから出て、
โอเค
再び日差しを浴びている。
แลดูน่ากลัวขึ้นมาเลยเห็นตาแดง
人間の希望を集めているこの場所は
เฮ้ยกางปีกด้วยอ่ะ
パークスと呼ばれている。だがある日、ある精霊が
อ๋อ โอเคไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องราวเอาแค่นี้พอแหละ จะได้ไม่ spoil มากเกินไปตอนนี้นี่เปิดเป็น beta test เท่านั้นนะครับ เริ่มมาจะมี น่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ดูแลหรือเปล่าชาลอตโมเอนนะครับ มาแนะนำแล้วก็ให้เราตั้งชื่อตัวละครเนอะ จะบอกว่าเกมนี้ภาพสวยมากเลยนะ อยากให้เข้า store ไทยบ้าง store ไทยตอนนี้นี่มีแต่
はじめまして、
Idle
長官様。
อ๋อนี่ไงเป็นตัวละครระดับ SR นะครับน้องชาลอตนั่นเองนะ
語学院シェルターの指揮官、シャーロット・モーン。
เฮ้ยมีโล่ด้วยแล้วก็พกปืนเดี๋ยวนะมาดูขัดแย้งกันมั้งวะ
あなたに敬意を表す。
ปืน sniper กับโล่ <laughs> เอาไม่เป็นไร ตัวโล่แต่ถือปืนคล้าย sniper โอเคอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเล่นนะครับ ก็จะเป็นด่านให้ลุยไปเรื่อยๆเป็น chapter ต่างๆนะรู้สึกจะมีระบบเหมือนการฟาร์มอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะก็คือปิดออฟไลน์น่าจะได้นะตรงนี้แล้วก็มากดรับของได้นะครับ ไปเดี๋ยวลุยด่านหนึ่งทีหนึ่งกันก่อนเลยนะครับ เนื้อเรื่องนี้ข้ามแล้ว พอตัดเข้ามาในฉากต่อสู้นะตัวละครจะกลายเป็นตัวละครแบบ
シェルターは長官様に任せる。兵士、
จีบีน่ารักเลยนะแต่ภาพก็ยังสวยนะครับคมกริบเหมือนเดิม
前へ進め。
ชนะอย่างง่ายดายแบบงงๆแต่แรกๆก็อย่างนี้แหละ มันต้องด่านท้าทายอ๋อตรงนี้เป็นระบบสุ่มกาชานะครับ ก็จะเป็นการใช้เพชรในเกมนะเพชรในเกมนี้เรียกว่า Echo นะครับ โอเครอบแรกนี่ฟรีก่อน ต้องทำไงอะ ลากเหรอ ไม่แน่ใจอ๋อลากเข้ามาใส่แบบนี้เราก็ว่าลากออกข้างนอก โห จะสุ่มหยิบได้น้องคนไหนมาเนี่ย
精霊兵団改造指揮官コーラ
เอ้ยได้น้องโครอนมานะตัวนี้เป็น
コードネーム223です。
Reaper DPS นะครับ เป็น Single Target นะโห
最 高権限者、
มีอธิบายหมดเลยนะว่า
関連作戦指令を出してください。
ตัวไหนทำอะไรบ้างนะ ว่าแต่ขาเว้าสูงสูงสูง
おめでとう。精霊を毎日無料で精霊を1回雇えます。
โอ้ยแค่ภาพตัวละครก็กินขาดแล้ว
同じ精霊が出たらかけらに変えてランクをアップしよう。
ไปลุยด่าน 1-2 อ๋อ ต้องจัด line up ก่อน ตรงนี้จะเป็นการจัด line up เราวางตัวละครได้ 5 ตัวนะ คือถ้าจะวางครบหมดเนี่ยต้องเคลียร์ Expedition 1-2 ก่อน มันน่าจะมีเงื่อนไขของมันแหละนะครับ
シャーロットは
ว่าแต่เอ้ยเดี๋ยวเราทำไมเอาชาร์ลอตไปไว้เออ
ノーベル特化した精霊ですよ。
自動防衛システム
นั่นสิมันต้องสลับกันชาร์ลอตเป็นตัวโล่
起動。コマンドはすでに受領済み。移動開始。
เสียงแบบมุ้งมิ้งมากอะ่ะ
シェルターは長官様に任せる。
นี่ตัวโล่โห ตัวโล่แต่แบบยิงปืน
兵士、
เอ้า แต่ปืนมันไม่ใช่
前へ進め。
sniper มันเป็นคล้ายๆ พวก shotgun นะ อันนี้จะเป็นแบบยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ตกลงมาเนี่ยปืนคอนี่หว่า <laughs> ปืนยิงขึ้นยิงลูกระเบิด
長官様。
โอ้ ได้ตัวใหม่มาอีกตัวนะครับ คืออีเรเน่ ตัวนี้เป็น
私、
combo DPS นะครับ
アイリーンです。
เป็น bleed แล้วก็สายสีน้ำเงินตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นธาตุหรือเปล่า
出陣ごとに
ธาตุน้ำเงินนะ เออนี่ไงธาตุ
すぐに生命力が高い精霊を出せますよ。
มันจะมีสีแดงสีเหลือง สีน้ำเงิน สีม่วงนะครับ แล้วก็ชนะแพ้ทางกัน เอ้ย ชนะแบบวนกันไปแบบนี้นะ แดงชนะเหลือง เหลืองชนะน้ำเงิน น้ำเงินชนะม่วง ม่วงชนะแดงนะครับ โอ้ แปลกดี ถือว่าแปลก ถือว่าแปลก
私、
ปกติเห็นจะมี5ธาตุเนอะ แล้วก็มีแสงมืดอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ
頑張れ。
อันนี้มีแค่4ธาตุแล้วก็วนแบบงูกินหางกันเลย ลุย
シェルターは長官様に任せる。
นี่แน่อติ โอ้โห
コマンドはすでに受領済み。
โอ้โหน้องหูแมวนี่โดดเข้าไปต่อย
移動開始。
ตัวข้างหลังนี่เป็นหูกระต่าย
長官、バトルで精霊
เสียงภาคน่ารักมากเลยทุกคนน่ะ
EXP と装備をゲットしました。これで精霊をもっと強くできますよ。
ขอเสียงเพิ่ม ชอบ <laughs> โอเค ตรงนี้เขาบอกให้เราลองซื้อไอ้นี่นะ ด้วยการใช้เพชรนะครับ เป็น purification อาจจะเย็นลิ้นพัน <laughs> purification metal นะครับ
精霊のレベルをアップしてもっと強くしよう。攻撃力と HP が上がります。
ซื้อมาดูซิว่ามันใช้ทำอะไร แล้วก็เข้าไปที่โหมด Stellaris นะครับ เข้าไปที่ชาร์ลอต
他に何かあるのか？
精霊のレベルをアップしてもっと強くしよう。
อ๋อนี่ไงคือการใช้ไอ้เจ้าเนี่ยในการอัปเกรดนะครับ
攻撃力と HP が上がります。
อ๋อ มันเป็นตัว up level จริงๆมันมีคูปอง EXP อยู่นะ
放置衛星で精霊 XP を簡単レベルクリア上限に達しましたね。上限突破で
โอเคแล้วก็ breakthrough นะครับ
レベルと精霊の能力を上げられます。
อันนี้น่าจะคล้ายๆระบบ Idle ที่คือพอ up level ไปทีละ10แล้วก็ต้องมี
召喚
ปลดล็อกขั้นของมันเนะ
装備はこんな感じです。
แล้วก็ตรงนี้มีระบบการหาพวก Equipment นะครับพวกอาวุธอุปกรณ์มาเสริมได้
武器、手袋、軍帽、軍装の4 部分から成り立って装備には緑、
นี่ไง มีดาบ
青、紫、
มีถุงมือ มีหมวก
橙、赤のランクがあり、ランクアップするともっと強力に。
แล้วก็ถ้าเกิด หาครบเนี่ย มันน่าจะ rank up ของมันได้นะครับ โอ้ยรายละเอียดตัวละครมีหมดเลยนะ ข้างล่างระดับ SR ตัวที่แบบน่าจะเก่งใช่ไหม
ステージとのクエストをクリアすると報酬がもらえます。
ตรงนี้จะเป็นพวก quest นะครับ คือถ้าเราเคลียร์ chapter ได้ เอ้ยมีเลยวอร์ดเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเหรอ
第一章の準クエスト完了で
เนี่ย
最初のメカが使えるようになります。
เห็นอยู่อ่ะ อ๋อเจ้าหุ่นตัวนี้ หุ่นมันคอมันยึกๆด้วย โอเคลุยต่อ เราต้องเอาหุ่นยนต์มาให้ได้
シェルターは長官様に任せるぞ。
ไม่ละ
兵士、
ยิงทีเดียวตาย
前へ進め。
1-5แล้ว
シェルターは長官様に任せる。
ศัตรูจะเป็นพวกเหล่าสัตว์ประหลาดคล้ายๆกับพวก machine นะ
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
ゲットしました。同調で精霊を雇えますよ。スキップをタップすれば
ตรงนี้จะเป็นการเอ็กโคอีกครั้งนะครับ
同調動画を飛ばせます。
อ๋อตรงนี้เขาจะให้เราสุ่มตั๋วที่ได้มา10ใบนะครับ ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ไม่รู้รีได้หรือเปล่าตรงนี้
はじめまして、エレン・ヌメロシスです。
ได้เอเลนนะครับ เป็น Poison DPS อ๋อ ไอสีม่วงนี่คือธาตุ Poison แล้วก็เป็นสาย Armor เพน ตัวระเบิดเกราะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ブラディって呼んでくださいね。
เอ้ยได้สีทองด้วย บราดี้นะ เป็น Leech Combo Break Line SSR นะครับ1ตัวแล้วแน่นอน อันนี้น่าจะได้เหมือนกันทุกคนแหละ
おめでとうございます。新しい精霊を雇いました。
เราได้สเตลาริสคนใหม่มาแล้ว
仲間と一緒に戦いましょう。
ลุย
移動開始。
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士、
โอ้แต่ตีช้าตัวที่ผมได้มาตัวดาบอะ
前へ進め。シェルターは長官様に任せるぞ。
ตัวแทงนี่เอาไปกินหมดแล้ว
兵士、前へ進め。
ชาลอตใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะ up level มาแล้วหรือเปล่า speed เพิ่ม
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士、前へ進め。出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
skill เท่กันมากทุกคน แต่ละด่านเล่นแล้วก็จบง่ายแล้วก็จบไวมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมี
シェルターは長官様に任せるぞ。
เร่งความเร็วได้อีกนี่ไงเร่งเป็น3เลยหรือว่าจะกด skip ก็น่าจะได้นะถ้าเกิดแบบเจอทีมง่ายๆเนอะ
ついに私の出撃。
อ๋อ skip นี้ต้องมาตอนด่าน 1-20 หรือว่าเติมเงินเป็น VIP 1ก่อนนะ
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
1-10แล้ว โอ้ศัตรูเริ่มเยอะ
シェルターは長官様に任せるぞ。
โอ้โหตัวตีหมูนี่แบบได้เปรียบเยอะมากอะ
兵士
ついに私の出
出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
จริงๆอยากได้ตัวตีหมูนะเพราะว่าช่วงต้นๆเกมแนวแบบนี้ตัวตีหมูมันช่วยได้เยอะนะครับ ไปลุยต่อให้ถึงหุ่นยนต์
シェルターは長官様に任せるぞ。
私、頑張る。
出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
ลุยไปเรื่อยๆยาวๆเลย ตรงนี้มีระบบดูเรื่องบัฟด้วยเหรอ
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
ใกล้จะถึง1-15แล้ว รู้สึกว่าเหมือนจะมีระบบอะไรปลดล็อกมาอีกนะครับ
シェルターは長官様に任せるぞ。
แล้วก็หุ่นเนี่ยมาตอน1-20นะ
頑張る。
ลุยลุยลุย
出撃。
コマンドはすでに受領済み。私、頑張る。
ถึกนักเหรอ
ついに私の出番ですね。
นี่เนี่ยอัตติโหอัตติเดียวก็ใช้ได้นะแรง เลเวลยังไม่ต้องอัพยังผ่านได้อยู่ เดี๋ยวรอค่อยไปอัพตัวที่แบบเป็น SSR ไปเลยดีกว่า
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士
ついに私の出
出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
เอ้าตายไปตัวหนึ่ง ตายแล้วเป็นอะไรไหมเนี่ยเกมนี้รู้สึกว่ามันไม่เหมือนจะไม่มีดาวอะไรนะ
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士前へ進め。
อ่ะรู้สึกว่าจะไม่มีเรื่องดาวนะครับสำหรับการผ่านด่านก็แค่เล่นให้ผ่าน จะออกแนวคล้ายๆ Idle นะครับ โอเค1-15แล้ว
シェルターは長官様に任せるぞ。
โอ้ตัวน้องแมวเรา มาถึงนี่โดน
兵士
ついに私の出
หนักเลยนี่แน่อัตติ
出撃。
コマンドはすでに受領済み。
น้องแมวตายอีกแล้ว
移動開始。
ついに私の出番ですね。長官、遺跡探索が使えるようになりました。チェックしてみてください。
อ่ะไปดูในโหมดของ Adventure นะครับ ตรงนี้จะเป็นการหา Relic Ancient Relic เหรอ
遺跡の全容はまだ謎です が
โอ้แล้วมี Faction Relic ด้วยนะ
階層ごとの探索で豪華な報酬が待っています。
ลอง Challenge ดูนะ โอ้จะเป็นด่านให้สู้แบบนี้ แล้วก็ส่ง Dispatch ออกไป
私、頑張る。
全員
เราจะสู้ได้เหรอ
作戦準備。新しい運。
ฝั่งนู้นเลเวล15ฝั่งเราแทบไม่มีเลเวลเลย
新しい運。
นั่นไง
シェルターは長官様に任せるぞ。
皆さん、計画通りに進みましょう。
ตัวเดียว ตัวเดียว the แบก
全員、作戦準備。シェルターは長官様に任せるぞ。
โอ้โห เดอะแบกจริงๆตัวนี้
兵士、前へ進め。
อ๋อก็จะได้เป็นพวกของรางวัล Purification เนอะ โอเคตรงนี้จะมี Faction Relic แล้วก็ Horizon Relic อีกนะ โอ้ด่านมีเยอะมากนะครับมีทั้ง Core Battlefield Mock Battle อันนี้เป็นซ้อมรบนะ Ash War Zone Ariman Hunting นะครับ Strategy Battlefield Mirage แล้วก็ในส่วนของ Space Time Ruin โอ้ ด่านมีเยอะอันนี้จะเป็นรางวัลล็อกอินนะครับ รับเพชรมาก่อนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเติมเงินครั้งแรกเนอะ จะได้ตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัว SSR นี่ไง Liar เหรอ Liar นั่นแหละ แล้วก็มีอุปกรณ์ด้วยนะครับ เกมนี้มีระบบดูโฆษณารับของด้วยใช่ไหมเนี่ย นี่ไงได้พวกเพชรนิดหน่อยนะครับแล้วก็พวก อุปกรณ์เนอะ แล้วก็ตรงนี้เป็น gift pack นะครับ ต้องรอเคลมตอนวันที่มันบอกเสาร์อาทิตย์ จันทร์ แล้วก็อันนี้เป็นตั๋ว10ใบ Start up reward โอ้นี่ไง คือต้องเพิ่มดาวแล้วก็จะได้ของดียิ่งขึ้นนะครับ อัปเกรด reward การอัปเกรดเลเวลตัวเราแล้วก็ Daily Sign In ตรงนี้ โอ้ครบทุกๆกี่วันก็จะมีของแจกหมดเลยนะ อันนี้ได้เป็น shard ชิ้นส่วนของเซฟานะครับ แล้วในจดหมายล่ะจดหมายไม่มีของอะไรแฮะ จริงน่าจะมีอะไรบ้างนะเนี่ย โอเคมีอย่างอื่นอีกไหม ตรงนี้จะเป็นพวก quest นะครับ quest daily แล้วก็ quest main quest ที่เราต้องทำนะ ทำทุกวันเพื่อให้ได้ activity ครบ180จะได้ตั๋วกาชา นะครับ โอ้ชอบตรงระบบ claim all จริงๆเลย ดีกว่าแบบหลายๆเกมออกมาหลังๆเห็นมีแบบมานั่งกดทีละอัน มันต้อง claim all แล้วยุคนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของ online reward นะครับมีเพชรแจกมีตั๋วกาชาด้วย ออนไลน์ครบ60นาทีก็คือชั่วโมงหนึ่ง นะถึงได้ของครบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา อัพเลเวลนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปลุยด่านต่อนะครับอัพตัว SSR นี่แหละ
私の剣に触りたいんですか？
อัพเลเวล
めっちゃシャープなんですよ。
โอ้ต้องใส่ equip ก่อน นี่ไง อัพเลเวล อัปเกรด5เลเวล ปึ๊บ อัพอีก5เป็นเลเวล10แล้วก็ breakthrough ไป power บวก22อ่ะได้แล้ว น่าจะพอใช้ได้นะเลเวล10ที่เหลือนี่เราเอาไว้ก่อน จริงๆ SR ก็อัพได้นะ มาดูเรื่องเผ่านะครับ รู้สึกว่าจะมีเผ่าวอยนะครับ เผ่าแฟนทัส แลนคอร์ อินเฟอร์โน แล้วก็เนบิวล่านะครับ โอ้ เนบิวล่านี่เป็นตัวระดับ SSR อย่างเดียวเลยเหรอ
機械をコントロールするにはリズムが大事なんだ。
สีแดงด้วยเนี่ย SSR พัทน่ะแสดงว่าพวกนี้เก่ง เก่งแบบสุดๆ เนบิวล่า มีหลายตัวเลย แต่ว่าของเผ่าอื่นก็มีนะ SSR Plus นะครับ โอเค ไปลุยต่อให้ถึง 1-20 อยากรู้ว่าไอหุ่นยนต์มันเป็นยังไง
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士、出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
シェルターは長官様に任せるぞ。
น้องแมวเรานี่ตายตลอด
兵士、前へ進め。
อยากสลับเอาน้องแมวไปไว้ข้างหลังอะ
天気がいい日には運動ぐらいはどう？
เอาตัวนี้มายืนหน้าก่อนดีกว่า เผื่อเกรดอันติมันเร็วขึ้น แบบว่าโดนตีแล้วเด้งเกรดอะไรอย่างงี้เปล่า
シェルターは長官様に任せるぞ。
私、頑張る。
出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
น่าจะไม่เกี่ยว
ついに私の出番ですね。
ลุยต่อใกล้ครบแล้ว
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士、前へ進め。出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
ついに私の出番ですね。
ไม่แน่
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士、前へ進め。
シェルターは長官様に任せるぞ。兵士、前へ進め。出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
สู้เขาเราน้องๆอยาก skip นะ skip ยังไม่ได้ เจอพวกมอนกิกกี้นี่เฉยๆแล้ว
シェルターは長官様に任せるぞ。
อยากไปสุ่มแล้วไง
兵士、前へ進め。
โอ้เมื่อกี้เขาเขียนบอกไว้ว่าถ้าเราจบ 1-25 ได้ก็จะ ได้ Dispatcher นะครับ คือ chapter หนึ่งเนี่ยมีประมาณ30ด่านอันนี้จะเป็นแนว idle ทั่วไปเลย มาถึงด่าน 1-20 แล้วเป็นบอสนะ
シェルターは長官様に任せるぞ。
โหเริ่มถึกมา
私、
มันเริ่มถึกมา
頑張る。
出撃。
コマンドはすでに受領済み。移動開始。
อย่างนี้ต้องไปอัพ ไปสุ่มกาชาก่อนเนอะแล้วก็หาตัวที่เป็นแบบตีหมู่มา
私、頑張る。
ついに私の出番ですね。
เข้าทีมมันน่าจะช่วยได้เยอะเวลาเคลียร์ด่านธรรมดา
シェルターは長官様に任せるぞ。
ไม่งั้นมันนานเนี่ย
私、頑張る。
เลเวล 1ยิงเบามาก เรียบร้อยนะครับผ่านแล้ว
第2 章の全クエストをクリアしました。報酬を受け取ってください。
มากดรับของรางวัลก่อนนะ ไอ้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ย ได้มาแล้วอิคารัสนะครับ SSR โหอย่างเท่เลย ว่าแต่ทำไมมันต้องสั่นๆกระดิกกระดิก
長官、メカを一体獲得しました。
โอ้นี่ไงระบบเมกะนะครับ
メカを使えばチームのステータスが強化され、
โอ้เมกะมีหลายตัวด้วยเกมนี้
戦闘中のスキルで支援します。
อัปเกรดอิคารัสก่อนหน่อยนึง
メカの能力は瞬時に発揮されます。さあ、
แล้วมันเอาไปใช้งาน
編成をしましょう。
โอ้นี่ไงไม่กาโผล่มาแล้วอยู่ข้างหลังนะโอ้มาช่วยยิงหมู่โหดมาก โหเจ๋งไปเลย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับ ไปดูซิว่า ตอนนี้มีตั๋วอยู่10กว่าใบนะครับ แล้วเมื่อกี้มันมีตั๋วระดับ SSR แจกอยู่ใบหนึ่งป่ะ ลองดูใน Inventory ดิ อ๋อ มันจะเป็นตัวนี้เลย SSR Elite Stellaris Selection Box น่าจะเลือกตัวได้ใช่ไหม ไม่แน่ใจลองยูทดูอ๋อ มันจะมีตัวให้เลือก คาที่ Stellaris คาที่ เมกเดเลนาเบรดี้ แล้วก็อีเลนานะครับ อีเลเน่ <laughs> ตัวนี้เรามีแล้วเบรดี้อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน มีเคที่ แม็กดาเลนาแล้วก็อีเลนาเคที่แม็กดาเลนาอีเลนาโอเค จะจำได้ไหมเนี่ย นี่แม็กดาเลนาตัวหนึ่งแล้ว
この料理、ちょっと味が薄いわね。
เป็นตัว สัญลักษณ์ sniper อ่ะ โอ้นี่ไงมันจะมีบอก ถ้าเป็นตัวโล่คือ Paladin เป็นตัว front แล้วก็ตัวนี้เป็น support front นะครับ ถ้าเป็น Devastator นี่น่าจะเป็นพวกตัว damage เนาะแล้วก็เป็น Assaulter เป็นพวกแถวหลังนะครับ โอเค แล้วตัวนี้ skill มันเป็นอะไร Enveloping Shadow Physics Damage All Enemy Unit เอ้ยเจ๋ง อันนี้เป็น Property Expertise บวก buff แล้วอันนี้เป็น Radiance of Cosmos หลังจากที่ perform Basic Attack 70% Chance เหมือนจะเป็น damage ต่อเนื่องหรือเปล่าตรงนี้ combo โอ้ตรงนี้มีทำให้ติดตาบอดด้วย โอเค เดี๋ยวดูตัวอื่นก่อน แมกดาเลนาดูแล้ว แล้วก็ ตัวไหนอีกนะ อันนี้ไม่ใช่ เซเลน่ามีปะ อีเลน่าเนี่ยจำได้มีอีเลน่า
故郷の親友たちと会いたいな。
ตัวนี้เป็น Assaulter เหมือนกันนะครับ Assaulter สายสีทองว่ะ รันคอ Critical Damage All Enemy เหมือนกัน โอ้ All Ally Bone Shatter เฮ้ยตัวนี้ก็เข้าท่านะ คือมันดูเข้าท่าไปหมด ไอ้ที่เรามีคือ เบรดี้นะครับ เบรดี้คือตัวนี้ว่าตัวนี้เขาเขียนว่า rare ด้วยอะ นาตาเลีย กับสโตมิส เจออีกตัวหนึ่งแล้วน้องเคสนี่เองนะครับ SSR ตัวน้องแว่นนะ
私、
สาวแว่น
絶対にがっかりさせませんから。
ชุดคล้ายชุด maid เลยตัวนี้จะเป็นตัว Devastator เหมือนกันสายไฟนะครับ skill เป็นอะไร Dark Energy to Random Enemy ว่ะ มันไม่ใช่หมู่อ่ะ แล้ว ulti ล่ะ ตัวนี้เหมือนจะไม่ใช่ skill หมู่อ่ะโหเสียดาย อยากได้ตัวสายธาตุไฟเหมือนกันนะ ถ้างั้น ที่น่าเลือกก็น่าจะเป็นอีเลน่ากับ อีกตัวหนึ่งคือ ไอ้นี่เผ่าวอย แม็กดาเลน่า
他に何か用事でも？
น้องขาอวบ แมกดาเลนาหรือไม่ก็ตัวนั้นแหละ อันนี้จะเป็น HF Control Silent Blind ติดตาบอดได้ แหมเลือกยากจัง เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้
狩りには自信があります。
มันต้องอีเลนา
私の狙いから逃れられる獲物は存在し。
ตัวนี้
故郷の親友たちと会いたいな。
จะเป็น Critical Boost Critical Support นะ งั้นเราเลือกตัวนู้นละกัน เพราะว่า เรามีนี่แล้วเบดี้
私の武器、かっこいい でしょう。
เป็น combo Leech Backline DPS เอาวอยนี่มาละกัน เอ้ยเผาวอย ตัว แมกดาเลนาโอเค แต่เดี๋ยวขอสุ่มก่อนดี เผื่อฟุกได้อีกหนึ่ง จริงๆ ยังไม่ต้องรีบเลือกก็ได้นะ
このシェルターの長官ですか？
นี่ไงเพราะว่ามีโอกาสได้ตัวอื่นนะครับเห็นไหม
ケイト・ハルシーと申します。
ได้ง่ายเลย SSR เกมนี้ เคสนั้นได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว จริงเราหาตัวแล้วลุยไปเรื่อยก็ยังได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือกตัวเนอะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากลองก็ลองได้นะครับอ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาแนะนำเกมใหม่ๆ น่าเล่นเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ